ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ สวนบักแตงครับ มาเบิ่งบักแตง ครับ พอดี น้าเนาะน้ากับ น้องนนท์หลานครับเพิ่นเฮ็ดสวน บักแตงบักถั่วตินี่ มื้อนี้เพิ่นเก็บบักแตงเลยแวะมาเบิ่งครับ จริงๆบ้านเราก็มีหลาย หลายคนอยู่ครับที่เฮ็ด ประเภท ไอ้ผักสวนครัวนะครับเนาะมีทั้ง บักแตงบักถั่วหอม บักโม่ติของผมเองก็บ่ได้สันทัด หลายโตเดี๋ยวมื้อนี้แวะมาเบิ่งกับเจ้าของสวนเขาก่อนครับ น่าสิอยู่แถวนี้ล่ะ เห็นบ่ครับนี่บักแตงกำลังพอเก็บ กำลังเป็นหมากงามครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำเพิ่น เพราะว่า ไอ้ ผมก็มีโอกาสได้แวะมาเบิ่งนะครับนี่ปีนี้เพิ่นเฮ็ดทุกปีนั่นล่ะ ราคาบักแตงเป็นไดบุปีนี้ อ้าวน้องนนท์เฮ็ดผู้อยู่ผู้เดียวติอันเด้น่ะ
แม่เป็นคนเก็บครับ
โอ้ เงินใส่ถุงติ
ครับ เก็บใส่ถุง
โอ้ กระสอบอันนี้จักโลนี่ บอกบ่ได้ กระสอบมันกระสอบ30โลหรือ10โลมั้งถ้าจำบ่หรือ50 30นี่แหละ
ประมาณ
กระสอบข้าว
ไม่โหลดประมาณ20
บ่ได้เบิ่งมาเบิ่งตอนตั้งแต่ปลูกใหม่ๆเนาะ
ครับ
เริ่มต้นน้องนนท์ปลูกเดือนใดนี่จำได้บ่
นั่นเดือนพฤศจิกาปลายเดือนตุลาเนี่ยครับ
ปลายเดือนตุลา โอ้ เอา โอเค
แม่ปลูกวันใดก่อน ปลูกวันที่3พฤศจิกาครับ
3พฤศจิกา โอ้ เอา มันก็คราวเดียวตัวนี้
ประมาณ
เดือนหนึ่งตามหน้าซองเขาเขียนไว้45วันแม่นบ่
ทางคนเก็บแล้วทาง
เด้ มันได้จักรุ่นแล้วนี่น้าเก็บได้จักรุ่นแล้ว เด้ ออกนำทุกมื้อ ไปตรงนั้นเก็บจั่งใดนะ
ต้องไปไต่เก็บไปนั่งคนมา
อ๋อเดี๋ยวน้องนนท์เก็บไปแล้วเดี๋ยวลงไปถามน้าเรื่อง ตอนเพิ่นนั่น เลือกหน่วยก่อน นายศล่ะ
ไปขายแตงอยู่นี่นะ
อ๋อ ปลูกช่วงพฤศจิกาที่วันที่เท่าไหร่ก็
ปลูกวันที่3
วันที่3
จ้ะ วันที่3
3มื้อนี้ก็วันที่18
จ้ะเริ่มเก็บ
19เนาะมื้อนี้ 19
เริ่มเก็บแต่วันที่13ธันวามา อะไร
ใน
เดือนหนึ่งกับ10มื้อวะ40 วันได้เก็บหมาก
ที่ 40มื้อ
จ้ะ
โอ้
เอาออกซุมื้อนะ
เอาออกทุกมื้อ
หมากมันสิได้เสมอ เพื่อหมากมันก็สิออกมาเรื่อยๆรุ่นนี้เขาก็ได้เก็บมื้ออื่นนี่รุ่นนี้
สังเกตเอาแล้วว่าติ
จ้ะ
คือนี่มันเริ่มเต็มแล้วเนาะหน่วยบ่เต็มมันก็สิน้ำหลายๆติ
จ้ะ จ้ะหน่วยบ่เต็มก็หมากหลายๆเต็มแล้วเขาก็เอาออก นี่เขาก็ไปเมื่อได้เต็มเขาเก็บมื้ออื่น อื่นก็สิเต็มแบบนี้
อันนี้ หน้า ตรงนี้ประมาณจักงานนี่
เอา พื้นที่ที่ประมาณงานกว่านี่แหละ
งานกลัวเลยเนาะ
ฟองหนึ่งแต่ฟองหนึ่ง
แถวหนึ่งมันได้จักสอบ
แถวหนึ่ง ถ้ามันโคบมันก็ ประมาณ2กระสอบอยู่ดอก
2กระสอบ
จ้ะต่อ
ต่อแถว
ถึกกระสอบละ60 โลอยู่แล้วถึกแถวละ
อ๋อ
50โล
สอบปุ๋ยน่ะประมาณ50โล50-60โล
จ้ะ บ่กระสอบมันก็สิประมาณ30เนาะ30 โลต่อสอบ
อ๋อ30โลต่อสอบสองสอบก็60
จ้ะ จ้ะ ก็ออกซุมื้อ
อ๋อถุงมือเก็บได้จักเดือนนี่แตงชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งก็เก็บได้เดือนกว่าอยู่
เดือนกว่า
จ้ะ
เดือนกว่านี่คือเฮาโละเลยบ่นี่หรือว่าเริ่ม
เดือนกว่านี่คือมันหมดหมากเลยนะ
หมดเลย
หมดแล้วเราก็โละออกปลูกใหม่
โละ โละเริ่มใหม่
จ้ะ มันจะได้เก็บหมากมันเต็มๆอยู่ เดือนเป็นเดือนพุ่นละเก็บซุมื้อเลย
เป็นเดือน รวมแล้วตกมื้อละจักโล ช่วงเก็บ
ถ้าอย่างขี้ไร่ก็บ่หลุด300 โล
300โลต่อมื้อ
จ้ะ
ป๊าด300โล
จ้ะเราตีไว้
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งอ่ะตีถิ่มๆไว้จัก20มื้อเนาะมื้อหยุดมื้อบ่
จ้ะ เราตีทิ่มๆไว้เลยอัน10
3 2 6
โลนี่ก็
6,000โลพู้นตั่วนี่
จ้ะบ่หลุดไอ้โลละ10 บาทไปอย่างต่ำบ่หลุดโลละ10 บาท
ช่วงนี้ราคาดีบ่
ก็จ้ะพอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
จ้ะ
เอาเด้อนี่อันนี้สวนบักแตงนะครับ มีคนมาซื้อหลายบ่หรือมีบ่กี่เจ้า
ก็ส่งหลายส่งขายปลีกจ้ะ
มาติดต่อ อ๋อเอาไป
ถ้ามีอัน แม่ค้านั่นเพิ่นก็มาเอาถุงใหญ่จ้ะเจ้าละ10ถุงขึ้นนี่จ้ะมันก็ถุงละ10โลนะ
อ๋อติดต่อกันมา
จ้ะก็ถุงละ100ถุงละ120เอาให้ถุงน้อยไปก็ถุงละโล
อืม
โลกว่าน้อยๆก็ถุงละ20 บาทนี่ก็ขายหมดซุมื้ออยู่
อ๋อ อันเรื่องราคาเดี๋ยวจั่งเป็นการตลาดเพิ่นอีกเนาะ
จ้า
อันนี้ผมมา ศึกษาว่า บ้านเรามันเฮ็ดหลายอย่างนะ
จ้า
น่าสิเป็นคลิปแรกเดะนี่ที่ได้เฮ็ดเป็นเรื่องของบักแตงแต่ว่าเป็นเรื่องของหลังจาก ผลผลิตมันเสร็จแล้วเนาะบ่ได้มาเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้น
จ้า เริ่มต้นเนาะก็มีการเตรียมดิน
เดี๋ยวช่วง
ไป
น่าจะได้ปลูกอีกอยู่เนาะ
หลังจาก อันถ้าแตงชุดนี้แล้วก็สิไปตัดอ้อยเสร็จแล้วก็สิมาลงอีก จ้ะ
เดี๋ยวช่วงลงใหม่เดี๋ยวผมจั่งสิมาเบิ่งตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
จ้ะว่าสิ ลงเทิงบักพริกเทิงขี้เคียนำ
โอ้หลายอย่างบ้านเรามีหลายเด้เนาะบางคนก็เฮ็ด
จ้ะ
หอมเฮ็ดหยังเด้เนาะ
แต่ส่วนมากบ้านเฮาสิเฮ็ดของไอ้บริษัทบักขี้เคีย
ของบริษัท
จ้ะปลูกบักขี้เคียปลูกพริกของบริษัท
อ๋อเพราะอันนั้นบ่ไปยุ่งกับเพิ่นดอกถ้าเฮ็ดบริษัทนี่
จ้ะ อันนี้คือเฮาเฮ็ด
ต้องเป็นส่วนตัวจั่งเป็นตา
จ้ะอันนี้คือเฮาเฮ็ดขาย
เออ
นำตลาดนัดนำบ้านเฮาแหน่
อืมๆ
ยามมื้อเช้าก็ไปขายนำบ้าน
เป็นอิสระเราเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ผูกมัด
บ่ได้ผูกมัด
ว่าเจ้าต้องเฮ็ดได้จักโล2โลจักโลแล้วส่งบริษัทนั่นเนาะ อันนี้ส่วนตัว
อันนี้ เอ้าค่ะ
ฮะ
ลูกค้าเพิ่นเห็นสิเพิ่นก็โทรมา บางคนก็นำมาซื้อกับสวนเนี่ย
ขายเอง
ขายเอง
ขายเอง โอเคครับอันผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ฝากแนะนำสวนนะครับนี่สวนผู้ใดนี่ สวนน้าอ่องน้องนนท์นายศ
ว่า <laughs>
<laughs> ใส่ชื่อผู้ใดไว้
เอาว่าผู้ชายสมยศนั่นล่ะ
สวนผู้ซอยสมยศ นะครับบ้านหนองอีเรื่องหมู่เก่าเดี๋ยวผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ติดต่อเพิ่นได้เลยผมใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิป จั่งใดติดต่อได้เลยครับเพิ่นปลูกทุกปีสามารถซื้อได้ โทรมาจองล่วงหน้านะครับบ่ซั้นบ่ทันครับ
จ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้องนนท์ก่อนว่าน้องนนท์ใส่กระสอบจั่งใด ฮอดไสแล้วบุ เดี๋ยวรอบลงใหม่เนาะจั่งสิได้ไปเบิ่งนำหน้าอีก
จ้า
กับมื้อใดเก็บผมว่างผมก็สิแวะมาเบิ่งนำ
จ้า โอ้ยไปเอ้าเก็บอยู่เต็มเดือนเลยล่ะไป
เก็บตลอดทั้งเดือน
ผลผลิต จ้า
งามตัวละเนาะบักแตงนี่แหม
จ้า เก็บทุกวันเลย
น่าเฮ็ดทุกปีเลยเนาะสังเกต
ทุกปีเลย
อาจสิมีบางปีเว้นเนาะ
ช่วงที่เว้นคือบ่มีน้ำนะ ที่มีน้ำเราคือสิบ่ได้เว้นเลย
อ๋อ อันนี้เป็นคนงานเก็บบักแตงนะครับ <laughs> เป็นหนุ่มเกษตรจากมข.เพิ่นมาฝึกงาน ฝึกทุกปีเลยนี่เพิ่นเป็น ลูกชายของอันสวนนี่แหละ <coughs> ถุงนี้แม่ว่า30โลว่าซั่น
ครับประมาณนั้นนะครับ
30โล น้องเน้นน้องเจ็บฮอดจักโมงนี่
ก็ ถ้า คนเก็บแล้วเร็วมันก็แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียว
ครับ ส่วนมากจะรอคนเก็บก่อนครับ
อ๋อ รอแม่เก็บ เลือกหมากมาให้ไว้ก่อนนั่นเนาะ
แม่นครับ เก็บอันนี้
โดยทั่วไปนี่เก็บเช้าเดียวฮอดเที่ยงแล้วเนาะนี่
แม่นครับประมาณ
โอ้ฮอดเที่ยง ฮอดเที่ยงน้องนนท์นับสอบได้จักสอบ
เอาเต็มสอบหรือจั่งใดครับ
เอาแต่ละมื้อมันได้จักสอบเอาเต็มสอบนี่ล่ะ
ถ้าเต็มสอบ
โดยประมาณก็ได้ครับ
จักแถวบ่แม่15โอ้
นี่น้องนนท์ <laughs> เก็บอย่างเดียวบ่ได้นับ
บ่ได้นับเลยครับ
อ๋อ
เก็บแล้วไป
แม่ว่าประมาณเท่าไหร่ก็สาม น่าว่าประมาณเท่าไหร่ก็
15
15สอบ
ประมาณ
15สอบก็
ถ้าจัดเต็มๆก็10ประมาณ10สอบนี่ครับ
30
มันแล้วแต่มื้อ
10สอบก็ประมาณ300โล แล้วแต่มื้อเนาะโดยประมาณเอา โอ้อันนี้ก็คือจาก ผลผลิตจากธรรมชาติ เอาพี่น้องมื้อนี้ก็มีเวลาจำกัดอยู่ทางบ้านผู้หนึ่งก็ท่าให้ไปพาไปซื้อของ <laughs> หลาน อันเด็กน้อยก็สิตื่นแล้ว ครับมื้อนี้มามีโอกาสมาแวะ ผลผลิตเนาะเอาน้องนนท์ กับหน้านิดนึง นิดนึงครับนิดนึงนิดนึง แนะนำแหน่น้องนนท์แนะนำแหน่
ครับ บักแตงนะครับของผู้ช่วยสมยศนะครับก็อยู่บ้านหนองอีเลิงนะครับผู้ใด สนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรก็ อิหยังวะ ของแม่หยัง
เอา ของผู้ใดโทรติดง่าย
เอาของผมก็ได้ครับ
ของนนท์ก็ได้
เบอร์โทรก็090ครับ5867240ครับ
ครับผู้ใด
โทรมาได้ตลอดครับ
โอเคครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์นี้นะครับ
ครับผม
สวนผู้ซอยยศครับบักแตงงามๆครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
จ้า